Lawabux บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire พับ จี Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เรทสูงถึง เจ็ดจุดห้า แถมยังรับกดผลปีศาจจากแมป Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม PARIWAT Roblox นะฮะวันนี้นะครับเราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Friday Night Groovin นั่นเองนะก็สำหรับ map นี้นะครับก็เปิดมาได้ประมาณอ่าเดือนหนึ่งนะครับวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผมแล้วก็อัปเดตล่าสุดก็เดือนสี่วันที่ สิบห้า นะครับผมเกมนี้นะครับรับรองได้สูงสุด ยี่สิบ คนนะแล้วก็เซิร์ฟ วี ไอ พี เนี่ยประมาณ สิบ Robux นะครับแน่นอนครับผมรับรองบนมือถือด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเนาะเออทุกคนเห็นด้านซ้ายบนไหมครับก็จะมีอ่า Open Setting อยู่นะครับผมหรือกดตัว Z ก็ได้เนาะใครที่เล่นบนคอมนะครับกดตัว Z นี่ก็จะเปิด setting ขึ้นมานะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ผมปรับไว้นะครับ คือเราสามารถ custom ปุ่มให้เรากดตามที่เราจะถนัดได้นะ ไม่ว่าจะเป็นอ่า simple screen dot score อันนี้นะครับผมใช้อยู่ก็จะเป็นอ่าเหมือนคล้ายๆ Roblox นะครับ คือแบบโน้ตมาจากข้างบนนะ แล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับอ่าปรับความเร็วของโน้ตได้ด้วย แล้วก็อ่าสีต่างๆนะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ reset setting ได้ด้วยนะครับ ถือว่าเจ๋งมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันสักเพลงดีกว่านะ มาไม่เชิงสักเพลงหลายๆเพลงอยู่นะครับ อ่า map นี้นะครับมีเพลงของ X Event ด้วยนะครับผมก็เป็นตัว mod นะเพลง mod ของอ่าอ่า Friday Night Funkin' นะครับนะ โอเค แล้วก็เกมนี้เนี่ยสามารถเล่นคนเดียวได้นะแต่ผมโชว์ให้ดูว่าเล่นคนเดียวได้ไงนะครับนี่ให้เรากดไปที่จอยฝั่งไหนก็ได้ฝั่งหนึ่งนะครับแล้วกด ready นะเนี่ยเราก็จะให้เราเลือกเพลงเว้ยเนี่ยเราจะเล่นเพลงของ บี สาม นะมันเป็นเพลงใหม่นะ เราจะเอาเพลงของมัมละกันอ่าเสียงเพลงมันจะ delay สักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมันก็มาเห็นไหมมาแล้ว ฝั่งนั้นจะไม่ได้กดนะเราก็เหมือนเราแบบเรา warm อ่ะเข้าใจปะ เมื่อกี้ผมกดภาพผมไม่ได้สังเกตแม่งอยู่ฝั่งนู้นเลย ผมไม่ถนัดฝั่งนู้นว่ะจอมันโยกไปโยกมา เตอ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 อ่าเด้ โอ้เพลงอีกสี่สิบวิครับเดี๋ยวก็จบละ โอ้ โอ้รือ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  โอ้ ปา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  ไม่ถนัดด้านขวาแล้วอ่ะผมเล่นด้านซ้ายนานไปฝั่งบอส <laughs> ฝั่งบอสเฟรมไม่ค่อยได้เล่นเลย มันมองง่ายกว่า <laughs> ชินแล้ว มันจะบอกสถานะด้วยนะคนดูเจ๋งอะ อุ้ยนานอยู่นะ เฮ้ยได้ระดับ S แล้วป่ะผมอะ เยโด เนี่ยถือว่าวอร์มไม่เยอะครับอุ้ยเก้าแสนเลยนะทำไมแต้มมันเยอะอย่างนี้วะโคตรเยอะเลยเรามาเล่น X Event กันดีกว่านี่เลย X Event เดี๋ยวเล่นเพลงของเพลงแรกเลยเป็นเพลงคาร่านะกด skip ไป two one go มันจะ delay สักแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวเอาเพลงมาเอาเพลงช้า ถามว่าเพลงนี้ยากไหมโคตรยากเลยครับถ้าเราหลังๆอ่ะตอนนี้ยังไม่ช้ามาก เพลงยากอยู่นะหลังๆอ่ะแล้วแม่งก็นานด้วย อ่าเรียบร้อยโอ้บร ตื้อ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  เออเออ เพลงแม่งนานมากอ่ะ เฮ้ยจะจะ ตรงนี้มันกดไงวะ ยังไม่จบนะเนี่ยยังเหลืออีกหนึ่งนาทีจำได้จำได้จำได้ จำได้แล้วหนึ่งนาที ค่าแต้มแม่งโคตรเวอร์อ่ะสี่แสนอ่ะ ตื้อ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 ตร ระ โอ้ยตาลายตาลาย มันกดยังไงวะ <laughs> โอเคเพลงต่อไปเป็นเพลงของ ink sans โอ เคเลือกเลยเสียงเพลงเบาจัด
Three, two, one, go.
เอ้ยได้ปะ เอ้ยได้จี ไป เพลง ink sans อันนี้ยากจุดอันนี้ยากกว่าคาร่าอีกอะ โคตรเร็วอ่ะคนดูระดับ hard นะเนี่ย เงยเงยเงย โอ้ย อะไรวะเนี่ย เงย จบยัง จบยัง จบเถอะ จบยัง <laughs> เฮ้ย โอ้ยระ <laughs> มันเป็นยังไงฮะฝั่งนั้นนะฮะ โอ้ยเกยเกย ผ่านไปร้อยตัว <laughs> คะแนนแปดแสนโคตรเยอะเลย โอเคครับผมสำหรับเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าเล่นเพลงให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ ก็เป็นเพลงของ X Event เนาะก็ใครที่รู้จักใครที่เคยดูอ่าพวกแฟนเกมอ่าแฟนแฟนเมะแฟนแอนิเมชันอย่างพวก Undertale นะครับนะ ก็จะรู้จักอ่า X Event กันดีนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่อยากเล่นอ่าแบบนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เล่นในมือถือได้แน่นอนนะครับผมขอบคุณที่ทุกคนมารับชมคลิปนี้นะครับ See you again next time ครับผมเจอกันครับบ๊ายบายจ้า
I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.